ประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัล GRAMMY ประจำปี 2025 ประกาศแล้วครับกับรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัล GRAMMY ประจำปี 2025 ปีนี้วงการเพลงป๊อปเต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ตัวแม่อย่าง Taylor Swift และ Beyoncé รวมถึงศิลปินที่ดราม่าสุดๆ ประจำปีไม่ว่าจะเป็น Drake หรือว่า Kendrick Lamar ครับ และยังมีศิลปินหน้าใหม่มาแรงอย่าง Sabrina Carpenter, Chappell Roan, Charli xcx และ Shaboozey ซึ่งทั้งหมดนี้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล GRAMMY ในปีหน้าครับ ยกเว้น Drake เท่านั้นครับที่เลิกส่งเพลงของตัวเองประกวดนานแล้วครับ ปีนี้ยังเป็นปีที่ยิ่งใหญ่สำหรับศิลปินหญิงในวงการเพลงป๊อปอย่างแท้จริงครับรางวัลใหญ่ๆ อย่าง Record of the Year, Song of the Year และ Album of the Year มีศิลปินหญิงเข้าชิงเป็นส่วนใหญ่ครับ นอกจากนั้นในสาขาศิลปินหน้าใหม่ก็มีศิลปินหญิงเป็นตัวเต็ง 2 คนนั่นก็คือ Chappell Roan และ Sabrina Carpenter ครับ โดย Beyoncé นะครับเป็นศิลปินที่นำโด่งด้วยการถูกเสนอชื่อเข้าชิงถึง 11 รางวัลครับจากอัลบั้ม Cowboy Carter ทำให้ Beyoncé เคยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล GRAMMY มาจนถึงทุกวันนี้รวมทั้งหมด 99 ครั้งครับ ซึ่งมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Grammy Award ครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ Beyoncé ยังคงเป็นราชินี GRAMMY ด้วยการคว้ารางวัล GRAMMY รวมทั้งหมดไปถึง 32 ตัวครับ ขณะที่ Chappell Roan และ Sabrina Carpenter ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงทุกรางวัลสาขาใหญ่ครับ หรือว่า Big Four ซึ่งประกอบไปด้วยรางวัล Album of the Year, Record of the Year, Song of the Year, Best New Artist และถ้าใครคนใดคนหนึ่งทำสำเร็จแล้วก็จะกลายเป็นศิลปินคนที่ 3 ในประวัติศาสตร์ครับ ที่สามารถทำเรื่องนี้สำเร็จต่อจากคริสโตเฟอร์ครอสในปี 1981 และบิลลี่ไอลิชในปี 2020 แม้ว่า Sabrina Carpenter จะออกอัลบั้มมาแล้วถึง 6 ชุดนะครับ แต่ปีนี้เธอก็ยังคงได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงในฐานะศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมครับ เพราะกฎของ GRAMMY เนี่ยค่อนข้างซับซ้อน และขึ้นอยู่กับการแจ้งเกิดอย่างแท้จริงครับ ซึ่ง Sabrina Carpenter และวง Khruangbin เพิ่งจะมาเป็นที่นิยมในวงกว้างเมื่อเร็วๆนี้เองครับ ก็เลยมีโอกาสชิงรางวัลศิลปินหน้าใหม่ทั้งคู่ครับ ส่วนทางด้านผลงานเพลงนะครับ เพลง Now and Then ของ The Beatles ที่แต่งโดยจอห์นเลนนอนในปี 1977 และเพิ่งจะปล่อยออกมาในปี 2023 ก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Record of the Year ครับ ในหมวดของ Album of the Year นะครับ ก็มีอัลบั้มม้ามืด 2 ชุดครับ นั่นก็คือ Jazz Volume 4 ของ Jacob Collier และ New Blue Sun ของ Andre 3000 ซึ่งเป็นเพลงบรรเลงขลุ่ยทั้งอัลบั้มครับ และเป็นผลงานที่ไม่ค่อยจะมีใครคาดคิดว่าจะมีโอกาสได้เข้าชิงรางวัลแบบนี้ครับ มีศิลปินที่พลาดการถูกเสนอชื่อเข้าชิงไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dua Lipa ในอัลบั้ม Radical Optimism ที่ไม่ได้รับความนิยมเท่ากับอัลบั้มก่อนหน้าครับ และ Ariana Grande กับอัลบั้ม Eternal Sunshine ที่ชวดการเข้าชิงรางวัลอัลบั้มแห่งปีไปอย่างน่าเสียดายครับ และที่พีคที่สุดก็คือ Vampire Weekend ที่อัลบั้ม Only God Was Above Us หลุดออกจากทุกหมวดรางวัลที่คาดว่าน่าจะได้ชิงครับ Kanye West หรือว่าเย่เองก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงเพลงเพียงแค่ชื่อเดียวครับ จากเพลง Carnival ในขณะที่ Taylor Swift ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง 6 รางวัล รวมถึงอัลบั้มแห่งปีจาก The Tortured Poets Department และเพลง Fortnight ของ Taylor Swift ก็มีชื่อเข้าชิงในหลาย ๆ รางวัลครับ
Forever running to.